ตัวหนึ่งตั้งสูง ตัวหนึ่งตั้งโทนต่ำนิดหนึ่ง
ค่ะขอดู
แต่เบอร์เดียวกัน
ช็อตชัดๆหน่อยค่ะ อันนี้นะคะป๊อปบ้านะคะ อันนี้ใส่หนัง standard จาก CMC นะคะ ไม้ตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าหน้ากองคนละรุ่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังตัวรีมิกนะคะใส่ USA นะคะ
จะขึ้นให้ตรงกันแล้วทีนี้ ทีนี้ต่างกันตรงที่การอัดด้วยนะอันนี้ รุ่นนี้อัด5พาย
อ๋อ
อันนี้รู้สึกจะ7หนากว่า
คือตัวรีมิกนะคะเป็นไม้7พายนะคะแต่ตัว ป๊อปบ้านะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะตัวนั้นจะอัดไม้5พายนะคะแต่ว่าเป็นไม้ประเภทเดียวกันนะคะเป็นไม้ป๊อปบ้าทั้งคู่นะคะ หนังที่ใส่มาก็จะเป็นรุ่นต่างกันนะคะตัวนี้ ลองฟัง sound กันดูนะคะแล้วก็เปรียบเทียบทั้งสองรุ่นแถมมาพร้อม clamp จับจาก CMC นะคะ เดี๋ยวระหว่างรอผู้ช่วยจูนหนังเดี๋ยวเรามาดู
เราจะจูนให้มันเท่ากัน
ขอบไม้ด้านในนะคะตัวนี้เป็นรุ่น รีมิกนะคะ
จูนเท่ากัน
อีกตัวหนึ่งเป็นป้านะคะ
โทนสูงเท่ากันเลย อืม ทีนี้คลายตัวนี้บ้าง พอคลายมาถึงก็อับเลยใช่ ตัวนี้จะคลายจะตึงก็ยังโอเคอยู่นะ นี่อาจจะเป็นที่หนัง อาจจะเป็นที่หนังด้วยเพราะอันนี้ เป็นเลโม US ด้วย อันนี้ยังหนังเดิมอยู่จากโรงงาน
ใช่ค่ะหนังกอง
ถ้าเปลี่ยนมา เป็นตัวนี้ก็อาจจะ ดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ งั้นก็ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ